ใส่แม่งหมดขวดเลยแล้วกัน หมดจนหยดสุดท้าย แก้วนี้ให้หมดภายใน สิบ วินาที วันนี้จะมาทำชาไทยใส่แก้วยาว อันนี้เรียกว่าอะไรฟุตลองปะอยากดึงอยากดึงทดสอบพลังปอดหน่อย ตัวนี้นะครับผมก็ไม่มีน้ำตาลไม่มีแคลอรี่เลย ใครชอบกินน้ำหวานแบบไม่มีน้ำตาลนะผมมีหลายรสชาตินะ ราคาดีมากกดสั่งซื้อได้ในตะกร้าก่อนเลยกะไม่ถูกเราจะใช้หมดขวดเลยทีเดียว จริงๆมันควรใส่อย่างนี้เว้ย มันจะได้แบบผสมกันทีเดียวเลย ใส่แม่งหมดขวดเลยแล้วกัน นี่ทุกทีมันผสมกันยาก เราก็เทพร้อมกันแม่งแบบนี้เลย นะ ใช่ไหม ดูดิ ผสมกันเรียบร้อยเลย ไอ้เหี้ยแล้วกูไปคนตั้งนานนี่ โอ้โห สีสวยเลย หอม รับรองหวานแน่นอน อันนี้ใส่ไปแบบโอ้เยอะมากนะ อันนี้หมดขวดเลยนะ หมดจนหยดสุดท้าย จริงๆขวดเนี้ยจะพกออกไปกินนอกบ้านก็ได้นะ ถือไปเลยเนี่ย มา โอ้โห โคตรหวาน เดี๋ยวเราจะมากินแก้วนี้ให้หมดภายใน สิบ วินาทีล้อเล่นทำไม่ได้หรอก ไปกินเถอะ อืม ไอ้ตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่นะ ไอ้ตรงเนี้ยเยอะสุดเลย อ่ะ หวานไปเลย สั่งซื้อตัวนี้นะผม กดในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ ไม่มีน้ำตาลราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทจ้ะ